สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอ ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับคลิปนี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ เป็นคลิปเช้าประจำวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ที่3เดือน สิงหาคม 2568 ครับ ผมมีในส่วนของ digital mixer นะครับ mix ดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นXR12 นะครับตัวนี้เป็นงานเทียบแท้นะครับเข้ามาหนึ่งตัวครับสภาพสวยๆ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวบูเช่นำเข้านะครับเป็นงานเทียบแท้ครับตัวนี้ใช้งานปกติ ผมสวยๆเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งมานะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ mix ดิจิตอลนะครับราคาถูกๆนะครับสวยๆสภาพนี้ผมให้ไปเลยตัวนี้ 97% นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้พร้อมกล่องปีกอุปกรณ์ครบในกล่องนะครับสำหรับตัวนี้ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งมาสภาพสวยๆนะครับเทียบแท้นะครับไม่ใช่ตัว บูเช่นำเข้านะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับตัวนี้ผม test เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานปกตินะครับออกทุกจุดนะครับไม่มี ตัวไหนที่ใช้งานไม่ได้นะครับใช้งานปกติทุกตัวนะครับ Wi-Fi รหัส ครบนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว XR12 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมขายในราคาที่ 7,000 กับอีก500 บาทนะครับราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับค่าส่งก็ บวกอีก150 บาทนะครับถ้ารวมส่งนะครับบวกอีก150 บาท ก็จะเป็น 7,650 บาทนะครับ7,650 บาทนะครับสำหรับรวมจัดส่งให้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่า ยังมองหา mix ดิจิตอลนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ 7,500 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับ 7,000 กับอีก500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สวยใช้งานปกติครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมคลิปช่วงเช้าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินค้าอื่นนะครับตู้ลำโพงนะครับไม่ว่าจะเป็น15นิ้ว18นิ้วนะครับ JBL 15นะครับออกมาตินนะครับผมขออภัยนะครับสูตรมาตินของแบรนด์ร้านนะครับ15นิ้วใบละ 1,750 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น F-Horn นะครับ F-Horn ของช่างอิดทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้ใบละ 2,600 บาทนะครับใครที่ยังมาหา F-Horn 18 นิ้วมือหนึ่งนะครับแวะเข้ามาชมได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้18 นิ้วของแบรนด์ร้านนะครับเป็น BB แล้วก็เทอร์โบนะครับมีครบนะครับผมแวะเข้ามาชมได้นะครับผมที่ร้านพิเนตรออดิโอเปิดให้บริการตามปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจตู้มือหนึ่งนะครับก็จะโซนนี้ก็จะเป็นโซนของมือหนึ่งนะครับผมโซนมือหนึ่งนะครับ มีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BB นะครับไม่ว่าจะเป็นของช่างน็อตมหาสารคามนะครับผม ช่างน็อตก็มีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BB เหมือนกันนะครับ ของช่างน็อตนะครับใบละ 2,700 บาทนะครับใบละ 2,700 บาทนะครับสำหรับ 18 นิ้วเทอร์โบแล้วก็ BB ของแบรนด์ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับส่วนของทางร้านนะครับแบรนด์ร้าน PN Audio นะครับใบละ 2,600 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ได้แล้วกันนะครับ EP นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของส่วน Power Amp กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ mix ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับผมแล้วก็จะเป็น mix ของมือสองนะครับตัวนี้ Soundcraft นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้พร้อม rack ครบนะครับ 8,500 บาทนะครับเป็นรุ่น Spirit Light 42 นะครับตัวนี้ ใช้งานปกติทุกช่องนะครับพร้อมหม้อแปลงตรงรุ่นนะครับ Soundcraft นะครับผมสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนชุดเครื่องปรุงนะครับชุดเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของ EQ นะครับ EQ มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น BSS นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ ลูกค้าซื้อไปใช้งาน ไม่กี่งานนะครับตัวนี้ BSS นะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,600 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับ BSS หน้าเขียวนะครับ ส่วน Marani 20 RTA นะครับ ตัวนี้ RTA สภาพสวยๆนะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับตัวนี้ RTA นะครับผม รุ่นนี้นะครับ Power Amp นะครับผม Power Amp รุ่นเก่าๆก็มีนะครับ Modify นะครับ PA 1,600นะครับ ตัวนี้ ครับ18ข้างละ2ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นNPE นะครับ 8,000B นะครับตัวนี้จัดไปนะครับตัวนี้ 1,800 บาทนะครับใช้งานปกติ Tekna นะครับผม Tekna ก็มีนะครับผม Tekna ตัว 2,000 RMS นะครับตัวนี้อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับสำหรับ Tekna ตัวนี้นะครับ PA 2,000 RMS นะครับ ส่วน Power Amp โซนนี้ก็จะเป็น Power Amp ขับเสียงกลางนะครับขับเสียงกลาง มี NPE นะครับ C 2002นะครับ 8,300 บาทนะครับ NPE C 2002นะครับ DHK นะครับ 7,500 บาทนะครับตัวนี้ขับ18ข้างละ2ได้ สบายๆนะครับ Modify PXL 3,600นะครับตัวนี้ 3,600ตัวนี้ก็ขับ18ข้างละ2ข้างละ3ได้นะครับสำหรับตัวหน้าสีส้มนะครับมีอยู่2ตัวนะครับซีรีส์เดียวกันนะครับรุ่นเดียวกัน PXL 3,600นะครับตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับตัวละ 9,000 บาทสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ Martech นะครับ Martech ก็18ข้างละ2ข้างละ3ได้นะครับผมใครที่สนใจ Power Amp ครับ Sub Bass นะครับแดงๆครับ Martech 10,000นะครับ MS 10,000นะครับตัวนี้ อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 9,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Vortex นะครับ Vortex มีอยู่2รุ่นนะครับตัว 3,600 RMS นะครับ 17,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ 17,500 บาท ส่วนตัวด้านล่างนะครับ เริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับสำหรับ Vortex 2004 RMS นะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ EP นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะ รีวิวนะครับให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับ ส่วนทางนี้นะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นส่วนของทาดาโปร 15.5 ยังอยู่นะครับ 12,000 บาทนะครับสำหรับทาดาโปร 15.5 ตัวนี้ครับ18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้เหมือนกันนะครับ สวยๆนะครับผมสภาพใหม่ๆเลยใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสาวครับ Signature 12 นะครับผม จัดไปนะครับ 5,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Signature 12 นะครับก็จะมีข้อแคกนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับตัวนี้เอาไปเช็คเอาเองนะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ NPE นะครับ Mix Analog NPE My NPE นะครับ M6 FX นะครับสำหรับตัวนี้ ไปตัวนี้ 3,000 บาทนะครับสำหรับตัว M6 FX นะครับผมพร้อมเอฟเฟกต์ครบนะครับ ส่วน Power Mix Pro Plus นะครับตัวนี้ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจัดส่งวันนี้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาชมได้นะครับรับจัดชุดนะครับทางร้านรับจัดชุดตามงบนะครับลูกค้านะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับสินค้าตัวไหนนะครับร้านพิเนตรออดิโอตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ